ท่านผู้ชม วันนี้ ประเด็นเรื่องส่ง ชาวจีนอุยกูร์กลับไปที่จีน เมื่อเช้าที่ผ่านมา รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกลาโหม ถามแรงเลย ภูมิธรรมเวชยชัย ถามว่า ต้องให้มีวางระเบิด-บ้านเมืองถูกทำลายใช่ไหมถึงจะสะใจ หยุดใช้ความเชื่อของตัวเองทำให้ประเทศความขาดความเชื่อมั่น ที่วิจารณ์เรื่องการส่งชาวจีนอุยกูร์กลับจีน ยืนยันว่าทางการจีนดีทางการจีนเขายินดีให้เขาไปตรวจสอบ
สื่อไหนอยากจะไปเชิญได้เลยค่ะ
แล้วก็ย้ำด้วยว่าทางฝั่งที่วิจารณ์พยายามจะบอกว่ามีประเทศที่สามพร้อมจะรับเนี่ย
บอกคุยหมดแล้วมันไม่มีหรอกประเทศที่สามที่เขาต้องการจะรับไปดูแลต่อ
คนภูมิธรรมบอกเลย เรื่องนี้ต้องเริ่มจากความจริงไม่ใช่เริ่มจากความเชื่อ
เชื่อว่า
เชื่อว่าเดี๋ยวจะมีระเบิด เราจะเชื่อไปได้เรื่อยๆจินตนาการไปมากมาย ก็เป็นหน้าที่หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง อาคุณภูมิธรรมใช้ว่าตอนนี้ผมว่าพรรคฝ่ายค้านหรือองค์กรสิทธิ์เนี่ย
กำลังมอง
กำลังมองด้วยจินตนาการ
ย้อนหลังไปเป็นสิบปีอะค่ะ
อืมเพราะว่าเคยเกิดระเบิดที่ศาลพระพรหมเอราวัณเนี่ยเมื่อสิบกว่าปีก่อนนะ
ไม่อยาก ค่ะบอก
สิบปีก่อน
บอกไม่อยากจะพูดอะไรมากมันเป็นหน้าที่ของประเทศจีนที่เขาจะต้องชี้แจงแต่ว่าวันนี้บ้านเมืองมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากแล้วการแก้ไขปัญหาของจีนในวันนี้ไม่มีอะไรที่เราจะไปโจมตีเขาได้
อืม อืม
ซึ่งประเทศอื่นภาวะเศรษฐกิจก็มีปัญหาแต่จีนเขาแก้ปัญหาของเขาได้
อืม
เรื่องชาวอุยกูร์ไม่ใช่เรื่องของความเชื่อที่ว่าถ้าเขาถูกส่งกลับไปแล้วมันจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้น
แล้วก็ยกประเด็นว่าสถานทูตจีนประจำประเทศไทยก็ออกหนังสือออกมาให้ดูแล้วเนี่ย รวมถึงมีหนังสือที่เขายื่นให้กับประเทศไทยเป็นหนังสือทางการทูตอันนี้คงจะหลุดออกมา
ที่ยืนยันชัดเจนเลยตามหลักความสัมพันธ์ระหว่างประเทศการเมืองระหว่างประเทศ
อืม อืม
แล้วหนังสือฉบับนั้นเนี่ยพูดชัดเจนในนามรัฐบาลจีน
อืม
และเราก็ยังได้รับความมั่นใจว่าเขาอยากจะขอตัวชาวอุยกูร์
อืม
เพราะว่ามันไม่มีประเทศที่สามนี่ถ้าใครบอกว่ามีให้มาคุยกันที่ดำเนินการทั้งหมดในเรื่องของประเทศที่สามนั้นแม้กระทั่งที่ตนได้ไปพูดกับต่างประเทศไปเนี่ยก็ดำเนินการแล้ว
เพราะจีนเขาแสดงตัวมาว่าเป็นพลเมืองของเขาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เป็นประเทศเขาขอรับตัวคืน
ค่ะ
เราก็รอมาสิบกว่าปี
ถ้าทำอะไรไม่ได้ก็ให้หาประเทศที่สาม
ซึ่งคุณภูมิธรรมยืนยันว่าตัวเองเนี่ย
ไปคุยกับประเทศใหญ่ๆไม่เห็นมีใครบอกเลยว่าฉันเอาแน่นอน
ก็เมื่อไม่มีประเทศที่สามรับ
กระบวนการมันก็ต้องเดินไปตามระบบดังนั้นหลายๆเรื่องอย่าเอาความเชื่อของตัวเองมาพูดให้คำหรือหรือคิดไปถึงหลักปรัชญาอะไรแล้วก็มาทำร้ายประเทศตัวเอง
ทำร้ายประเทศเลยเหรอ คุณภูมิธรรมใช้คำว่ายังไง
ขอร้องถ้าจะทำแบบนั้นจริงๆควรทำแบบสสพรรคประชาชน
อืม
ที่มายื่นหลักฐานเรื่องโรงพยาบาลทหารผ่านศึกถึงผมอ่ะที่มายื่นเรื่องที่มีการทุจริตอ่ะ
อ๋อคุณภูมิอ่ะคุณภูมิอ่ะ
ค่ะคุณธนเดช
อ่าชื่อเล่นคือภูมิ
ค่ะ
ที่จะมายื่นหนังสือถึงคุณภูมิธรรม
อ่าอย่างเงี้ยเอาเป็นรูปธรรมเลยแล้วจะได้แก้ปัญหากันไม่ใช่พูดกันไปเรื่อยเปื่อยพูดให้เกิดความหวาดกลัว
นี่ท่านผู้ชมแล้วก็ไล่รายละเอียดตรงไหนอีกเนี่ย อ่าก็ไล่เรียงตั้งแต่ตอนขึ้นเครื่องบินก็มีภาพปรากฏไปถึงนั่นก็มีภาพปรากฏ
คือ ค่ะ
แล้วก็ยังพยายามจะเชื่อกันว่าจัดฉาก นี่สื่อในโลกนี้ไม่เป็นไม่ได้เป็นสื่อในโลกดึกดำบรรพ์หรืออยู่เกาะไปดูกันได้ประเทศจีนซินเจียงก็ไปดูกันได้อยากทำข่าวคุณไปได้เลย และเรายังบอกว่าหลังจากนี้สิบห้าวันจะมีรัฐมนตรีเดินทางไปเยี่ยมสื่อมวลชนใครอยากไปประสานงานได้ คุณภูมิธรรมอาจจะเดินทางไปเองก็ได้ และเมื่อรัฐมนตรีเดินทางไปดูก็ยังให้สถานทูตที่ปักกิ่งไปดูไประยะอีกแล้วคุณภูมิธรรมใช้คำว่าแล้วจะเอาอะไรอีก
หรือจะเอาให้บ้านเมืองนี้ถูกทำลายจะต้องมีการวางระเบิดถึงจะสะใจ
อืม
ผมว่าเอาความจริงอย่าเอาความเชื่อของตัวเองไปจินตนาการไปสร้างปัญหาให้กับประเทศ
อืม
ผมว่าพอได้แล้ว
อืม
ไม่ว่าจะเป็นคุณทั้งหลายทั้งปวงที่ไปออกทีวีกันตอนนี้คุณอยากจะเห็นประเทศมีปัญหาหรืออย่างไร
โอ้
วันนี้เราทำเพื่อลดภาระเราเราจัดการได้ควรจะดีใจไม่ใช่มานั่งตั้งคำถามว่าอันนี้จะเกิดแล้วจะป้องกันอย่างไร คิดอะไรก็ได้นี่ร้อยแปดนิวเคลียร์จะลงก็คิดได้คิดให้หวาดผวาให้ประเทศขาดความเชื่อมั่นทำให้ประเทศมีปัญหาต่อไปทำแล้วสบายใจเหรอครับ
มันไม่ได้เป็นโลกอยู่ใน ดึกดำบรรพ์อยู่ในเกาะนะครับก็ไปดูกันได้ประเทศจีนซินเจียงเขาก็ไม่ได้มีอะไรปิดกั้นคุณอยากไปทำข่าวคุณก็ไปเลยนะครับแล้วทางเราเนี่ยเราก็บอกแล้วว่าหลังจากนี้ตั้งแต่สิบห้าวันเป็นต้นไปเราจะมีรัฐมนตรีมีใครไปเยี่ยม ไปดูนะครับก็สื่อมวลชนใครอยากไปก็สามารถติดต่อประสานไปดูได้เลยและเราสมมติว่ารัฐมนตรีไปดูแล้วผมว่าจะไปเองก็ได้นะครับรัฐมนตรีไปดูแล้วแล้วก็จัดการมาเรียบร้อยมีปัญหาต่อเรายังให้สถานทูตเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงปักกิ่งไปดูเป็นระยะจะเอายังไงอีกหรือจะต้องเอาให้ว่าบ้านเมืองนี้ต้องต้องถูกทำลายแต่ต้องมีการวางระเบิดถึงจะสะใจ ผมว่าเอาความจริงครับอย่าเอาความเชื่อตัวเองไปจินตนาการแล้วสร้างปัญหาให้กับประเทศ ผมว่าพอได้แล้วครับไม่ว่าจะเป็นคุณอะไรทั้งหลายทั้งปวงที่ไปออกทีวีตอนนี้ นะครับแล้วคุณก็ อยากเห็นประเทศมีปัญหาหรือไงนะครับผมว่าวันนี้เราทำเราลดภาระเราเราจัดการได้ควรจะดีใจนะครับไม่ใช่ควรมานั่งตั้งคำถามว่าไอ้นั่นจะเกิดนี่จะเกิดจะป้องกันยังไง คิดอะไรได้ร้อยแปดนะครับนิวเคลียร์จะลงครับก็คิดได้นะครับคือคิดแล้วหวาดผวาแล้วก็ทำให้ประเทศขาดความเชื่อมั่นและทำให้มีปัญหาต่อไปของประเทศ ทำแล้วสบายใจเหรอครับ
ถ้าฝ่ายค้านจะเอาประเด็นนี้ไปอภิปรายในการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ก็ อภิปรายเลยครับก็เอาหลักฐานมาว่าเขาตายมีรูปเขาถูกทำร้ายร่างกายลงไปไปถึงบ้านแล้วเขาถูกนู่นนี่เอาเอาหลักฐานมาคุยอย่ามาเอาความเชื่อมาอภิปรายเอาความเชื่อมาอภิปรายเราไม่ตอบ
ล่าสุดญี่ปุ่นสหรัฐก็แจ้งเตือนคนของตัวเองอะค่ะให้ระมัดระวังกัน
ก็ก็เป็นเป็นสิทธิ์นะครับผมคิดว่าเออก็เป็นไปได้ที่แต่ละประเทศเขาอาจจะยังไม่สบายใจเกิดเขาเตือนคนของเขาก็ เราก็เตือนบ่อยๆเวลามีเรื่องอะไรเกิดขึ้นทั้งที่มันมีปัญหาไม่มีปัญหาก็ไม่ทราบนะครับก็ก็เขามีสิทธิ์เตือนแล้วก็ความเป็นจริงมันก็จะชัดขึ้นเรื่อยๆถ้าไปแล้วเดี๋ยวเขาออกมาสมมุติเขาเกิดมีคน ทำให้มันปรากฏชัดว่าเขาไม่ได้เป็นอะไรอ่ะแล้วเราจะไปห่วงอะไรแทนเขาอ่ะ
หน่วยงานความมั่นคงต้องระวังอะไรเป็นพิเศษจากเดิมไหมครับ
หน่วยงานความมั่นคงได้รับให้ผิดชอบดูแลเรื่องนี้ก็ทำหน้าที่อย่างนี้อย่างต่อเนื่องไม่เคยละเว้นหรือไม่เคย ประมาท
ขณะที่รัฐมนตรียุติธรรมทวีสอดส่อง ยังพูดถึงเสียงวิพากษ์วิจารณ์ โดยระบุว่าเดี๋ยวจะหารือกับรองนายกภูมิธรรมเพื่อจะไปเยี่ยมชาวอุยกูร์ที่ถูกส่งกลับตัวไปอีกครั้งหนึ่งเอาสื่อไปด้วยยืนยันอย่างนั้น ยอมรับว่าไทยเราก็มีความห่วงใยแต่ต้องยึดหลักบ้านเมืองถือความเป็นธรรมการไปปล่อยเขาทรมานในศูนย์กักตัวนานนับสิบปี รัฐบาลไทยไม่อยากจะส่งมรดกการทรมานไปให้คนอื่น เมื่อประเมินในสิ่งที่ดีที่สุด นี่ ส่วนกรณีเรื่องจดหมายมันก็เป็นประเด็นอยู่นะน้อง
ค่ะ
ที่คุณกัณวีสืบแสงใช่ไหม
ใช่ๆสามฉบับอะค่ะ
สช.พรรคเป็นธรรมที่เผยอ้างว่าเป็นกฎหมายอุยกูร์สามฉบับ แสดงเจตจำนงไม่อยากกลับประเทศจีน กรมราชทัณฑ์ก็ออกมาอ้างกล่าวอ้างว่าไม่มีเอกสารเหล่านั้น คือกรมราชทัณฑ์ล่าสุดเนี่ยบอกว่าเนื่องจากมันมีเอกสารที่มันเหมือนเป็นใบของคลองเปรมหรือยังไง
เป็นตราประทับจากเรือนจำคลองเปรมอะค่ะ
อ่าซึ่งราชทัณฑ์บอกว่ายังไง
ยืนยันว่าจดหมายฉบับดังกล่าวไม่ใช่จดหมายที่ออกจากเรือนจำกลางคลองเปรมค่ะ
อืม
เนี่ยค่ะ คือบอกกรมราชทัณฑ์ได้รับรายงานการตรวจสอบข้อเท็จจริงจากเรือนจำกลางคลองเปรมแล้ว ขอเรียนว่าผู้ต้องขังชาวอุยกูร์ให้การยืนยันว่า
อืม
ไม่เคยเขียนจดหมายฉบับดังกล่าวตามที่ปรากฏในสื่อ และลายมือก็ไม่ใช่ลายมือของพวกตน
อืม
แล้วก็บอกว่าช่วงระหว่างเดือนพฤศจิกาหกเจ็ดจนถึงปัจจุบันยังไม่เคยส่งจดหมายออกนอกเรือนจำแต่อย่างใด
อืม
เบื้องต้นเรือนจำได้เปรียบเทียบลายมือแล้วพบว่าแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง
ไม่ได้มาจากผู้ต้องขังซึ่งมีจำนวนอยู่ในเรือนจำห้าคนหรือยังไงเนี่ย
ค่ะ
ใช่ไหม
แล้วเรือนจำกลางคลองเปรมก็ได้ตรวจสอบข้อมูลเรื่องการรับการส่งจดหมายก็ไม่ปรากฏว่ามีกฎหมายจดหมายฉบับดังกล่าว
อืม
แล้วตราประทับที่ปรากฏอยู่บนจดหมายนั้นก็ไม่ใช่ตราประทับของเรือนจำกลางคลองเปรมแต่อย่างใด
อืม
โดยตามระเบียบของกรมราชทัณฑ์เนี่ยก่อนจะส่งจดหมายออกนอกเรือนจำจะต้องมีการตรวจสอบเนื้อหาในจดหมายค่ะว่ามีผลกระทบต่อความมั่นคงหรือความสงบเรียบร้อยหรือไม่ปรากฏว่าไม่มีจดหมายฉบับดังกล่าวโดยเฉพาะจดหมายผู้ต้องขังจากเรือนจำจะไม่มีตราประทับของเรือนจำแต่อย่างใด
อืม คุณทวีก็พูดคล้ายๆกันเนี่ย
อืม
อืมอ่ะ
คือคุณทวีบอกเรื่องนี้ก็เดี๋ยวให้ทางราชทัณฑ์ชี้แจงอะค่ะ
ก็ชี้แจงแล้วนี่ไง
แล้วก็บอกว่ากรมราชทัณฑ์เนี่ยที่รับชาวอุยกูร์ห้าคนในข้อหาปล้นทรัพย์อยู่ที่เรือนจำกลางคลองเปรม
อืม อืม
อ่ะอันเนี้ยใช่แต่กระดาษที่มีตรากรมราชทัณฑ์เนี่ยเป็นกระดาษที่มีขายอยู่ในเรือนจำเพื่อให้ผู้ที่ถูกคุมขังเขียนจดหมาย
แต่
แต่เวลาจดหมายมันจะถูกส่งออกมามันจะต้องมีการเซ็นเซอร์ก่อนจะส่งออกข้างนอกค่ะ
อืม
แล้วก็ยืนยันว่าทั้งห้าคนที่อยู่ในความควบคุมของเรือนจำกลางคลองเปรมเนี่ยได้ถามแล้วไม่ได้เป็นคนเขียน มีเพียงการเขียนถึงภรรยาที่เป็นชาวอุยกูร์เท่านั้น
อืม
อืม
อ่าตกลง หนังสือสามฉบับนี้ อ่าฉบับหนึ่งอ้างว่ามาจากผู้ต้องขังที่ตมที่สวนพลูเหรอ
ค่ะ
หรือยังไง
ใช่ ใช่ ตอนนั้น
อ่ะนี่อ่าประเด็นก็คือในจดหมายที่ว่านี้ รู้การเมืองไทย เกี่ยวข้องกับกรณี
ที่คุณทักษิณให้ให้ท่านนายกอ่ะแพทองธารเห็นใจได้พ่อกลับมาบ้านแล้วก็ให้เห็นใจถึงมนุษยธรรมที่จะมีกับเขาบ้างจะได้กลับไปสู่ครอบครัว
คุณทักษิณ อืม อืม อ่ะ